สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะมื้อนี้ล็อกกิ๊กก็สิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยเหมือนเดิมคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้คลิปที่2เนาะกับรัฐบาลไทย ซีเซียนนะคะก็จะมีของเซียนจิระเลขลับนางฟ้าเซียนซุ่มแล้วก็เซียนหนุ่มเนาะค่ะในคลิปนี้คลิปเดียวกันซีเซียน กับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดวันที่1มื้ออื่นนี้เนาะค่ะ1 มีนาคม 2568 ไปต่อกันยาวๆสำหรับค่ำคืนนี้เนาะกสิลงรัฐบาลไทยให้ก่อนเนาะค่ะแทรกจักน้อยสำหรับลาวพัฒนาเมื่อคืนที่ผ่าน 2 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมาเป็นจังไดแน่ค่ะ คอมเมนต์เข้ามาได้เนาะเห็นเขาว่าคอมเมนต์กันอยู่แตกระเบิดระเบ้อเนาะดีใจนำเด้อถ้าผู้ใดได้กับตัวเลขแนวทางล็อกกิ๊กเนาะ3ตัวแตกบน2ตัวตรงๆเนาะบ่เว้าหลายแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ไปต่อกับรัฐบาลไทยคืนนี้ไปกับรัฐบาลไทยก่อนเนาะสำหรับต่องวดกับตัวเลขแนวทางเลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยค่ะเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดเรากิ๊กก็ต้องขออภัย FC แฟนคลับหลายๆเด้อถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังบ่ว่าจะเป็นของเซียนใดเนาะค่ะแล้วก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากทั้ง4เซียนเนาะบ่ว่าจะเป็นเซียนจิระเซียนซุมเลขลับนางฟ้าแล้วก็เซียนหนุ่มเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องบ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือลาวพัฒนาเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็ FC แฟนคลับเนาะว่าจะเป็นคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรือคนเก่าที่ติดตามตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่เปิดช่องมาก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะที่เข้ามาดูเข้ามาให้คอมเมนต์ดีๆซึ่งกันและกันแล้วก็ให้กำลังใจเนาะบ่ว่าเลขสิเข้าเลขสิหลุดก็ยังให้กำลังใจก็กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดของทั้ง4เซียนกันเลยค่ะค่ะนี่ก็จะเป็นของเซียนจิระเนาะสำหรับรัฐบาลไทยวันที่16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าไปที่ตัววิ่งรูด7เนาะวิ่งรูดเด่นที่7ออก77เนาะค่ะ377เลขบนตัวเลขแนวทางก็อาจจะหลุดไปเนาะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นแต่ว่าสายวิ่งสายรูดของเพิ่นถือว่ายังมางวดแรกก็ยังว่าเดินดีเนาะค่ะสำหรับแนวทางของเซียนจิระไปต่อกับแนวทางใหม่กับวันที่1มื้ออื่นนี้เนาะค่ะเอาไปลุ้นกัน7เพิ่นก็มาอีกแล้วค่ะกับตัวเลขแนวทางบ่แน่เนาะ7อาจจะมาอีก กับตัวเลขแนวทางของเซียนจิระกับรัฐบาลไทยของเพิ่นเนาะ กับตัวเลขแนวทางวิ่งบนล่างเนาะบนล่างวิ่ง8กับ7วิ่งรูดบนล่าง8กับ7 2ตัว4หางเนาะค่ะสำหรับรัฐบาลไทยของเพิ่นให้มา4หาง2ตัวมี80 83 72 76เน้นเจาะที่3หางสำหรับ2ตัวเนาะค่ะมี72 76แล้วก็83เลขกันเพิ่นให้มา99กัน99 3ตัว3หางให้มามี486 479 876เน้นเจาะที่2หางค่ะสำหรับ3ตัวเนาะค่ะมี486แล้วก็4แล้วก็876ค่ะแคปหน้าจอเด้อไผสิไปต่อกับตัวเลขแนวทางของเซียนจิระกับตัวเลขแนวทางของเซียนจิระไปต่อเนาะค่ะแคปหน้าจอเอาค่ะงวดที่2เนาะค่ะวันที่1มื้ออื่นนี่เอาไปลุ้นกันสำหรับคืนนี้ก็เอาไปเบิ่งเนาะไปต่อกับเซียนหนุ่มเนาะค่ะเซียนหนุ่มงวดที่ผ่านมาหลุดไปเนาะหลุดทั้งสูตรตัดแล้วก็สูตรเต็มงวดวันที่16ที่ผ่านมาของเพิ่นหลุดไปให้4004ออก50เนาะกับตัวเลขแนวทางของเซียนหนุ่มหลุดไปแต่ว่า1 กุมภาของเซียนหนุ่มก็ยังถือว่าเดินดีอยู่เนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดคนที่มักตัวเลขแนวทางเม็ดเดียวของเพิ่นเนาะวันที่2ต้นเดือน16 กุมภาพันธ์หลุดไปต้องขออภัย FC แฟนคลับหลายๆไปต่อกับแนวทางใหม่กับสูตรเต็มของเซียนหนุ่มรัฐบาลไทยต่องวด วิ่งบนล่างเนาะค่ะ9เด่นที่9ตา2ตัวไหมา6หางมี91 92 93 94 97แล้วก็98วิ่งอย่างเดียวเลยตอนนี้ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเพิ่นกันให้มามี95กับ96แต่ว่าตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นก็ยังเน้นให้อยู่เนาะทั้งเน้นอยู่3ตัว3หางสำหรับ2ตัวมี91 94กับ97ค่ะตัวเน้นแล้วก็3ตัว3หางให้มามี697 194 198แคปหน้าจอไผสิไปต่อกับรัฐบาลไทยสูตรเต็มของเซียนหนุ่มลองดูลองพิจารณาใครชอบผู้ใดมักไปต่อกับสูตรตัดของเพิ่นค่ะตัดมาให้แล้วเน้นๆกับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยวิ่ง9เนาะค่ะวิ่งบนล่าง9เด่นที่9 3ตัว194 2ตัว3หางมี94 91แล้วก็41ค่ะตัวเน้นตัวเจาะ91กับรัฐบาลไทยของเซียนหนุ่ม ไปต่อกับเซียนซุมเนาะเซียนซุมต่องวด งวดแรกหลุดไปเนาะเพิ่นให้มา ถือว่าเกือบเนาะค่ะให้40ออก50กับแนวทางของเซียนซุมแล้วก็ให้87ออก77เนาะเลขเบิ้ลเซียนซุมงวดที่แล้วหลุดไปตัวเลขแนวทางหลุดเนาะไปต่อกับแนวทางใหม่ เอาไปลุ้นกันมื้ออื่นนี่ลาวพัฒนาเพิ่นกะปังอยู่เนาะค่ะสำหรับรัฐบาลไทยเบิ่งต่ออีกจักงวดหนึ่งสำหรับงวดที่2 1 มีนาคมมื้ออื่นเอาไปลุ้นกันสำหรับเซียนซุมรัฐบาลไทยวิ่งบนล่างเนาะค่ะให้7กับ8 2ตัว6หางให้มา72 73 78 81 83 89เน้นเจาะที่3หางสำหรับ2ตัวมี72 73 89ค่ะ2ตัวเนาะ3ตัว2หางค่ะมี4 5 7 5 4 8 4 5 7แล้วก็5 4 8เนาะตัวเน้นตัวเจาะเพิ่น3ตัวแคปหน้าจอผู้ใดสิไปต่อกับเซียนซุมลองเบิ่งสำหรับรัฐบาลไทยงวดที่2ลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นก็เข้าดี2ตัวเพิ่นก็เข้าดีนะคะลองรัฐบาลไทยอีกสักงวดกับแนวทางของเพิ่นเนาะไปต่อของเลขลับนางฟ้าเลขลับนางฟ้าหลุดไปเนาะค่ะสำหรับแนวทางที่ให้มาสูตรตัดก็หลุดไปให้40เซียนนี่ตรงกัน40หลายคนเนาะเสียดายนะเสียดายสำหรับ40ออก50งวดที่แล้วให้87ออก77นี่ของเลขลับนางฟ้าก็เลขลับนางฟ้าของเซียนซุมเอ้ยไอ้แล้วก็เซียนซุมเนาะที่ออกมาใกล้เคียงกันเนาะค่ะให้แนวทางมาใกล้เคียงกันไปต่อของเลขลับนางฟ้า สูตรเต็ม รัฐบาลไทยของลับนางฟ้าวิ่งบนล่างเนาะค่ะให้มา7กับ8ให้มา7กับ8 2ตัว6หางให้มามี72 73 79 83 81 89เน้นเจาะที่3หางสำหรับ2ตัวมี72 79 81เน้นเจาะเนาะค่ะ3ตัว3หางให้มา872 781แล้วก็49 479ค่ะลับนางฟ้าเน้นเจาะที่479เนาะสำหรับสูตรเต็ม ตัดมาที่สูตรตัดรัฐบาลไทยวิ่ง7เนาะค่ะ3ตัว4 7 9เน้น2ตัวมี79เนาะ2ตัว79ตัวกันก็จะมี74กับ49ค่ะแคปหน้าจอกับตัวเลขแนวทางของเลขลับนางฟ้าเนาะมักเซียนใดจัดเซียนนั่นขอให้เฮงๆมันๆปังๆสำหรับมื้ออื่นรัฐบาลไทยต่องวดวันที่1มีนาคมปังๆกับการเริ่มต้นของเดือนใหม่เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณแนวทางทั้ง4เซียนเนาะแล้วก็กราบขอบพระคุณ FC แฟนคลับหลายๆค่ะที่ให้กำลังใจดีๆทุกๆคลิปเพราะว่าสิลงคลิปใดไปเนาะกราบขอบพระคุณค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ